เมื่อพิจารณาถึงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันประกาศผ่อนคลายมาตรการเข้าร่วมการท่องเที่ยวแบบกรุ๊ปทัวร์ โดยหากไม่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ต้องแสดงผลตรวจ ATK เป็นลบภายใน 48 ชั่วโมง จึงจะสามารถเข้าร่วมการท่องเที่ยวแบบกรุ๊ปทัวร์ได้ ซึ่งผู้ประกอบการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเผยว่า สมาชิกในกรุ๊ปทัวร์หากแสดงอาการเจ็บป่วยต้องเร่งดำเนินการตรวจคัดกรองทันที ถ้าผลตรวจเป็นบวกจำเป็นต้องหยุดพักและเข้ารับการรักษาตามมาตรการในเขตพื้นที่นั้น ส่วนสมาชิกในกรุ๊ปทัวร์คนอื่น หากไม่มีอาการผิดปกติ ก็สามารถดำเนินการท่องเที่ยวร่วมกับกรุ๊ปทัวร์ตามแผนการเดิมต่อไปได้ หลังมีการประกาศนโยบายดังกล่าวผู้เชี่ยวชาญบางส่วนก็มีความกังวล
旅游团的可能最后都是四八天的，那我想还是会有些干扰。
เพราะนโยบายใหม่นี้ดูเหมือนจะขัดแย้งกับนโยบายที่กระตุ้นให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ซึ่งเมื่อดูตามหลักการแล้ว หากพบผู้ป่วยยืนยันในกรุ๊ปทัวร์แล้วสมาชิกคนอื่นๆ ยังสามารถเดินทางท่องเที่ยวต่อไปได้ อาจจะเป็นช่องโหว่ที่เพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อและแพร่กระจายเชื้ออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยที่สุด จึงขอแนะนำให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 มณพร ชัยวุฒิ ทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน